ตอนนี้ยังไงหัวจงหัวใจพี่เกรทมีคนคุยไหม
หัวจงหัวใจตอนนี้ไม่มีเลยใช่
โสด สนิทไหมหรือ
มีแต่หมา <laughs> คือขอโทษขอโทษหมาต้องสุนัขก็ได้ครับ
<laughs> คือแบบ เลี้ยงน้องหมา
เลี้ยงน้องหมาคือมันก็เหมือนแบบไม่ใช่คำตอบดารานะแต่ว่าจริงๆผมก็อยู่แต่กับหมาจริงๆ
เออ อืม เออ
<laughs> เพราะว่าโควิดด้วยครับออกไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่แบบที่บ้านอยู่น้องหมาแล้วก็แบบวันๆก็นั่งคุยเล่นกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ประมาณนั้น
สาวๆที่เข้ามาคุยหรือเราแบบว่าอยากจะมีคนคุยเวลาทำงานเหนื่อยๆอะไร moment แบบนี้มันมีไหมเกรท
คือถ้ามีเข้ามาก็คงดีครับแต่ว่าไม่มีใครทักมาเลย
จริงเหรอ direct ก็ไม่มีเหรอ
<laughs> ไม่มี ไม่มีเลย
อ๋อ
มีแต่แฟนคลับทักมาคุยเล่น
เออ
ไม่มีเลย
แปลกใจตัวเองไหมเออหน้าตาดีหล่อขนาดนี้เออ
เออเราป่วยใจหรือเปล่า
คือไม่คือเราเห็นคนน่ารักคนสวยเยอะนะแต่ไม่มีใครทักมาเลยอ่ะบางทีก็ถ้าเราทักไปแล้ว
มันไม่มีอ่ะพี่เกด เออ
เขาจะมองอะไรยังไงแล้วก็เราบางทีเราก็ยังไม่ค่อยกล้าอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เออ
ก็คือสามารถทักมาได้เลยใช่ไหมคะ
ทักมาได้เลยเนาะ
ทักมาได้ทักมาได้ครับไม่ได้ผมเป็นคน friendly อยู่แล้ว <laughs> คุยได้
อืมเดี๋ยวถูกเดี๋ยวเราไปพี่เกดเดี๋ยวจะได้ direct ไม่ทัน
ไม่แต่มันไม่มีทักมาจริงๆมันไม่มีทักมาเลยครับเราก็เลยแบบเออช่างมันเถอะแล้วก็แบบอยู่กับที่บ้านคุยเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้มากกว่า
เออ อืม
ใช่ครับผม
ยังไงทางบ้านว่าแบบเออลูกมีแฟนได้แล้วหรือว่ายังไงเพศสละ
บางทีไปหาอาม่าอาม่าก็ชอบทักว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน
เออ
อยากอุ้มหลานแล้วเพราะอาม่าก็แก่แล้วอะไรเงี้ยอยากมีหลานแล้วด้วยผมแบบโอ้อาม่า
หลานแล้ว
อืม
ใจเย็นๆก่อนจะไม่แบบแฟนก่อนขอหาตังค์ก่อนดีกว่ามีหลานก็ยังไม่รู้จะเลี้ยงหลานยังไงเพราะด้วยสภาพตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าแบบอยากเลี้ยงถ้ามีลูกเราก็อยากให้เขาแบบได้สิ่งที่ดีที่สุดด้วยอะไรเงี้ยขอเก็บตังค์ก่อนครับอาม่าอะไรเงี้ยครับแต่อาม่าตลอดเลยตั้งแต่ผมเข้าวงการใหม่ๆแล้วด้วยอาม่าก็จะทักตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีหลานโตแล้วนะแก่แล้วนะมีให้หลานให้ได้แล้วไม่รู้จะอยู่ถึงเมื่อไหร่มีให้ได้แล้ว
หาแฟนก่อนเนาะ อืม เออ
<laughs> อะไรเงี้ยครับ
สเปคผู้ที่มากุมหัวใจเกรทสพลต้องเป็นยังไง
โอ้ไม่มีผมไม่มีสเปคเลยจริงๆ
สาวหมวยสวยตีหน้าโน้นนั่นนั่นเออยัง
อะไรวะนะนะ
<laughs> จริงๆจริงๆก็ผมชอบคนยังไงเลยครับคือถ้าบอกที่แบบเคยพูดมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณว่าผมสั้นยิ้มสวยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นใครก็ได้แหละที่มันเข้ากับเราได้อยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขคุยด้วยแล้วมันแบบ
ไง
ไม่ได้ เครียดมากเกินไปคุยแล้วมันแบบมีความสนุกสนานแบบผมเป็นคนชอบเล่นมุกอยู่แล้วด้วยใครยิ่งตบมุกกับผมได้ก็ยิ่งดีเลย
อืม อืม
ใช่อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าต้องอารมณ์ดีด้วยส่วนหนึ่ง
อารมณ์ดีด้วยใช่ครับแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเดินเดินยิ้มไปตลอดทางนะ
<laughs> อะไรนะไม่ใช่ภาระ
หมายถึงว่า ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าเอออยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขอะไรเงี้ยครับ
เออ
อ่ะเพื่อนๆในกลุ่มมีแนะนำแบบว่าหาสาวๆมาให้ไหม
เออสาวๆอะไรอย่างนี้มาบอกไหมว่าเออเกรซคนนี้มัน
เพื่อนในกลุ่ม ไม่มีเลยครับมีแต่บอกว่าเกสทำงานในวงการเนี่ยมีใครแนะนำบ้างไหม
<laughs> เหรอ
อ๋อถามหาจากเรา
ถามหาจากเราผมว่าเอ้ย
เออ
ดูด้วย <laughs> ไม่มีเลย
เออ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันจะแนะนำใครให้อะไรเงี้ยครับใช
หรือคนคน่นั้นต้องเป็นแบบอารมณ์ดีแบบน้าค่อมไหมที่เราแบบเออชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าถ้า
ยังไงต้องโดนน้าค่อมอะไรพี่เกรซ
อารมณ์ดีแบบน้าค่อมก็อาจจะตลกไปหน่อย
อ๋อเดี๋ยวไป
<laughs> อาจจะตลกไปหน่อยแต่ว่าจริงๆน้าค่อมแกก็ไม่ได้เป็นคนตลกขนาดนั้นก็คือแกก็ทำงานตามหน้าที่ของแกตามบทบาทที่แกได้รับแกก็เป็นคนน่ารักอะไรเงี้ยที่เราได้เห็นแบบเออได้รู้จากคนนู้นคนนี้มาน้าค่อมก็เออน่ารักดีอะไรเงี้ยครับใช่
อืม เออ เราปลื้มอะไรตรงไหนของน้าค่อมแบบว่าเออท่านยังไงอยากให้ท่าน ว่าแรงๆแบบที่คนอื่นเขานี้ไหม
ถ้า เออ
เออมันฟินนะบางคนแบบ
เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากให้น้าค่อมด่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราดูผลงานแกแล้วเรารู้สึกมีความสุขเรารู้สึกว่าเออมันแบบ
เออ อืม
มันดูแล้วเรายิ้มตามได้ตลอดไม่ว่าแกจะรับบทไหนหรือว่าจะเล่นเรื่องไหนก็ตามเรื่องไหนที่มีแกผมแบบรับประกันได้เลยว่าเรื่องนั้นต้องตลกแล้วก็มีความสุขแน่นอนอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบยิ่งดูแล้วก็เลยยิ่งแบบรักน้าไปเรื่อยๆรักตัวน้ายิ่งพอได้ทำงานกับลูกของน้าพี่ไอซ์อะไรเงี้ยครับมันก็แบบมันก็เหมือนถ่ายทอดมาพี่ไอซ์ก็จะมีความอบอุ่นในอีกรูปแบบหนึ่งอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม อืม แต่ส่วนตัวยังไม่เคยเจอน้าค่อมอะไรอย่างนี้
ยังไม่เคยเจอตัวจริงเลยครับ
โอ้โห
ผมก็ยังบอกพี่ผู้จัดการแล้วก็พี่ทีมงานทุกคนที่มาขายให้ผมมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปถ่ายกับน้าค่อมนะอะไรเงี้ยผมบอกว่าพี่ครับขอเป็นตัวประกอบไปยืนอยู่ในซีนกับน้าค่อมก็ได้ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้
เนาะ เออ
<laughs> ขอไปดูน้าค่อมเล่นสดสักทีนึงอะไรเงี้ยครับก็ได้ก็ยินดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคยได้รับโอกาสนั้นเลย
อืม เออถ้ามีถ้าเจอจะยังไงจะมันจะ
ครับผม
feel มันจะเป็นประมาณไหนพี่เกดเออ
ก็ถ้าไม่ติดช่วงโควิดก็คงนะครับผมขอกอดน้าทีนึง
เอา ขนาดนั้นเลย
<laughs> ใช่ครับน้าน่ารักน้าน่ารักครับ
อืม อืมอ่ะทิ้งท้ายฝากผลงานอีกทีครับซีรีส์แล้วก็ผลงานละครอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ตอนนี้นะครับพฤติการณ์ที่ตายนะครับถึง EP 12 แล้วนะครับอีก2ตอนก็จบแล้วก็มาเป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยทั้งตัวสารวัตรเอ็ม หมอบรรณครูแทนด้วยแล้วก็มีอีกตัวละครเยอะแยะมากมายเลยที่มันแบบ
ประมาณ
เข้มข้นมากๆแล้วตอนนี้นะครับใครอยากลุ้นกับเราไปนะครับก็อย่าลืมสมัคร VTV นะครับมาดูกับผมแล้วก็ทุกๆคนกันนะครับมาเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
โอเค
เอาอินเสิร์ตจ้า
ขอบคุณ